ดูกันทุกคน กระชากหน้ากากแม่ฮักจอจานนะครับ ล่าสุดผู้จัดการมาเดี่ยวเนี่ยเรียกได้ว่าเอ่ยชื่อกันเลยทีเดียวครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนต้องบอกว่านะครับทางด้านผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เข้าไปแจ้งความแม่ฮักท่านนี้แล้วนะครับทุกคนโดยผู้จัดการมาเดี่ยวครับได้มีการโพสต์รูปน้องผู้เสียหายกับพ่อแหลมครับทุกคนและเขียนแคปชั่นเนี่ยเอาไว้บอกว่าอ๋อนะครับระบบทะเบียนราษฎร์ที่แท้ก็พี่จอจานดูไบ ทุกคนทราบไหมครับแม่ฮักจอจานดูไบนะครับเราเคยเจอกันครับนับจากวันนี้เป็นต้นไปพี่จอคงบินไปไหนไม่ได้แล้วระบบกำลังทำงานนะครับเรียกได้ว่าวันนี้หน่วยงานสืบสวนเนี่ยก็ได้มีการสอบถามศิลปินท่านนี้ครับทุกคนแล้วก็พ่อแหลมนั่นเองครับที่ได้มีการเข้าไปแจ้งความล่าสุดหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับทุกคนทางด้านองค์กรเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีศิลปินท่านหนึ่งครับทุกคนโดนหลอกเอาเงินเนี่ยสูญเงินไปหลายหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับถูกแม่ฮักคนนี้ครับทุกคนหลอกเนี่ยเอาไปบอกว่าจะตัดชุดเพชรมาให้แต่ปรากฏว่าครับทุกคนไม่ได้อะไรกลับมาเลยครับทุกคนแถมน้องเนี่ยยังได้ไปขอเงินคุณแม่แท้ๆของน้องเพื่อที่จะมาให้แม่ฮักท่านนี้ด้วยนะครับหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับกับช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับบอกว่าพ่ออาชิตะก็ได้มีการออกมาเตือนแล้วนะครับหนึ่งรอบกับนะครับแม่ฮักท่านนี้ที่เข้ามาเนี่ยแอบแฝงนะครับตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับจะมาเปย์นะครับทุกคน FC กะจะมาเปย์นะศิลปินแต่นะทุกคนต่อมาเนี่ยก็เหมือนกับมีการแบบ จะเรียกเงินกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอันนี้คือสิ่งที่หลายคนเนี่ยได้ออกมาเตือนว่ามันมีแบบนี้จริงๆซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ไม่ทราบจริงๆนะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในแวดวงการพ่อฮักแม่ฮักมาแบบโอ้โหตั้งแต่ยุคไหนอุ้มไม่ได้อยู่ในแวดวงการนี้เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้จริงๆนะครับและเหมือนกับทำเป็นกระบวนการด้วยใช่ไหมทุกคนเนี่ย ต้องระมัดระวังดีๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวเนี้ยเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวอย่างเนาะให้กับศิลปินท่านอื่นจะได้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับกับการที่จะมี พ่อฮักแม่ฮักต่างๆนั่นเองครับทุกคนในส่วนของแม่ฮักที่ดีพ่อฮักที่ดีเนี่ยมีจำนวนมากมายเลยแหละครับทุกคนอันนี้เราไม่ได้ว่านะคือคนที่ดีก็คือดีมากๆอันนั้นคือเราต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับพ่อฮักแม่ฮักศิลปินแต่สำหรับคนที่มาเพื่อสิ่งแบบนี้ทุกคนเนี่ยมาเหมือนกับล่อลวงเงินเนี่ยอันนี้ไม่น่ารักเลยนะครับและทีนี้พอเขาเอาเรื่องจริงๆแล้วพอเรื่องมันแดงขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนั่นเองครับทุกคนนะทั้งนี้ทั้งนั้นผู้จัดการมาเดี่ยวเนี่ยก็โอ้โหได้เขียนชื่อเอาไว้เลยนะครับแม่ฮักพี่จอจานทุกคนทราบไหมครับว่าเป็นใครทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิมก็เหมือนกับคลับคล้ายคลับคลาเนาะว่าเหมือนมีแม่ฮักที่ชื่อนี้นะครับเหมือนกับช่วงแรกๆเนี่ยมาเปย์ศิลปินนะครับโอ้โหซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ใช่ไหมครับทุกคนทำมาลัยให้หลักพันนะครับแต่พอจะเอากลับแล้วเนี่ยพอแบบเหมือนที่เฮียหน่อยว่านะครับเหมือนกับ มาตกกุ้งเพื่อเอาปลากระพงอะไรสักอย่าง <laughs> ที่เฮียหน่อยได้มีการพูดเอาไว้มันมีแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยวันนี้นะครับทุกคนทางด้านองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มอบหน้าที่ให้กับพี่มาเดี่ยวนะครับทุกคนไปแจ้งความนะครับที่สถานีตำรวจภูธรนะครับงานสืบสวนเทคโนโลยีด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าน้องนะครับคนนี้ที่เป็นศิลปินเนี่ยเขาก็ มีหลักฐานนะครับครบเลยต้องบอกแบบนี้มีหลักฐานครบนะครับ นะครับทุกคนอ่ะอันนี้อิ่มข่าวกระแสก็ต้องขออนุญาตนะครับเบลอหน้านิดนึงเนาะทุกคนนะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คืออันนี้คืออยู่ในสถานที่ราชการนะครับผู้จัดการมาเดี่ยวเนี่ยก็ได้เผยอีกนะครับว่าพาผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดีโจรมารูปแบบมาในคราบรูปแบบ FC จริงๆ นะครับ ที่แท้ก็พี่จอนะครับพี่จอจอนะครับ แต่ทุกคนไปดูใน แพลตฟอร์มของผู้จัดการมาเดี่ยวนะครับแพลตฟอร์มของผู้จัดการมาเดี่ยวคือเอ่ยชื่อเลยนะครับทุกคนก็น่าจะทราบกันดีเนาะเอ่ยชื่อเลยนะครับ อุ้มอิมก็ขออนุญาต save ตัวเองนิดนึงก็คืออาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อ ทั้งหมดนะครับ เนาะ อ่ะทุกคนก็เนี่ยคือเป็นเคสตัวอย่างนะครับให้กับศิลปินที่โอ้สงสารน้องจริงๆพอเราได้เห็นน้องพูดเมื่อวานนี้แล้วนะครับน้องก็เพิ่งเข้ามาอยู่แล้วก็บางคือกู้เงินเรียนเนี่ยเพื่อที่จะ มาจ่ายค่าชุดด้วยนะเห็นเฮียหน่อยบอกนะครับแล้วก็ครอบครัวก็ไม่ได้ว่าจะรวยมากๆช่วงแรกๆเนี่ยก็เหมือนกับจะมาเปย์นะน้องไม่มีรถส่วนตัวใช่ไหมครับก็ไปกับพี่คนนี้เดี๋ยวแม่จัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะค่าน้ำหมอกน้ำมันอะไรต่างๆเดี๋ยวแม่จัดการให้นะครับปรากฏว่าไม่ได้จ่ายอะไรสักอย่างนะครับจนทางด้าน เจ้าของรถเนี่ยนะครับได้มาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรได้มาแบบ มาทวงกับน้องคนนี้ศิลปินนะครับทุกคนนะ เนี่ยนะครับทุกคนต้องระมัดระวังด้วยจริงๆนะมีจริงๆ นะครับกับการแบบว่าแฝงตัวมาในคราบ FC นะครับ นะครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะก็ ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนไม่น่าเกิดขึ้นหรอกแล้วก็เชื่อว่าวันนี้นะครับ เชื่อว่าวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นบทเรียนให้กับน้องนั่นแหละครับทุกคนเนาะกับการที่ไว้เนื้อเชื่อใจใครสักคนนะครับนะครับทางด้านพี่ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเนี่ยก็มาแชร์ต่อบอกว่ากรรมตามสนองเธอแล้วเนี่ยทุกคนนะอันนี้เรื่อง ถึง ตำรวจเลย นะครับเรื่องถึงตำรวจเลยนะครับเนาะวิมก็จะขออนุญาต ใช้คำว่ากระชากหน้ากากเนาะ แม่ฮักจอมลวงโลกอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเห็น หลายๆคนเนี่ย พิมพ์มาแบบนี้นะครับ นะครับทุกคน นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะให้กับคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเนาะทุกคนก็วงอื่นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันเนาะสำหรับการที่มีแม่ฮักที่เข้ามาในรูปแบบแบบนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นห่วงทุกคนจริงๆนะครับนะ แม่ฮักจอจานนะทุกคนเนี่ยแม่ฮักจอจานนะครับนะ ก็ เป็นหูเป็นตาแล้วก็อุ้มอิ้มก็มาเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวเองแล้วก็ระมัดระวังเฝ้าต้องบอกว่าเฝ้าระวังดีๆเลยแหละนะทุกคนการที่จะเข้ามาเป็นแม่ฮักใครสักคนหนึ่งเนาะก็ต้องมาด้วยความจริงใจก็ต้องมาด้วยความที่รักศิลปินจริงๆไม่ใช่ว่าแอบแฝงเพื่อผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเหมือนกับว่ามาเปย์มาลัยหลักพันแต่เวลาเอาไปเนี่ยเห็นไหมครับมาหลอกให้น้องเขาเชื่อใจแล้วก็พอเวลาเอาไปปุ๊บเนี่ยก็โอ้โห สูญเงินเป็นหลักหมื่นกันเลยทีเดียวแล้วก็น้องก็เพิ่งเข้ามาเป็นศิลปินได้ไม่กี่เดือนนะครับทุกคนในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับนะ ส่งกำลังใจนะครับนะ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมทายกันเข้ามานะครับว่าแม่ฮักจอจานคือใครแต่หลายคนก็คงจะทราบกันดีแล้วแหละเพราะอาชิตะก็ได้ออกมาแจ้งเตือนแล้วคือถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของพ่ออาชิตะเนาะเหมือนกับจะทราบกันดีเนาะว่าพ่ออาชิตะเนี่ยออกมาเตือนเลยแล้วก็ รู้เลยว่าเป็นใครพ่ออาชิตะคือเอ่ยชื่อเลยนะครับเนาะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็เห็นบอกว่ามีสร้างเรื่องไว้เยอะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับแม่ฮักจอจานสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ